มิตซูไทรทันเข้ามาด้วยอาการแอร์เย็นไม่ฉ่ำค่ะรถผ่านการใช้งาน 290273 หรือ 290,273 กิโลเมตรค่ะ ภายในรถตอนนี้ปรับระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่สุดค่ะ เปิด speed พัดลมอยู่ที่ 2 ตีปั๊มเบา ตัวตีปั๊มอ่อนค่ะ เอากล้องจ่อแบบนี้แทบจะไม่มีลมตีกล้องเลย วัดความเย็นภายในรถฝั่งคนขับได้อยู่ที่ 17 องศา ฝั่งคนนั่งได้อยู่ที่ 21 องศาค่ะ อุณหภูมิรอบๆหน้าห้องเครื่องยนต์อยู่ที่ 26 องศา เดี๋ยวเราจะปล่อยน้ำยาแอร์เข้าในระบบ ด้าน low อยู่ที่ 20 high อยู่ที่ 175 ค่ะ เปิดฝากระโปรงรถเร่งเครื่องค่ะตอนนี้ ค่าความร้อนขึ้นที่ 250 ขึ้นมาที่ 275 เช้านี้อุณหภูมิแค่ 23 องศาค่ะ ขึ้นมาที่ 300 ถือว่าความร้อนของระบบแอร์สูง เดินเบาค่ะ พอระบบความร้อนของระบบแอร์สูงนะคะความเย็นภายในรถก็จะดีดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ความร้อนของระบบเครื่องยนต์ปกติค่ะ แต่ถ้าความร้อนของระบบแอร์นะคะ ต้องวัดกันแบบที่เมื่อกี้ค่ะ ถึงจะรู้ ต้องแยกกันก่อนนะคะ ระหว่างความร้อนของเครื่องยนต์และความร้อนของระบบแอร์ค่ะ เติมน้ำยาแอร์เข้าในระบบ 2 ขีดค่ะ ด้าน low อยู่ที่ 30 high อยู่ที่ 225 ค่ะ ความร้อนของระบบแอร์สูง พร้อมตัด พร้อมทำงาน อุณหภูมิภายในรถซ้ายขวาลงมาได้อยู่ที่ 10 องศาค่ะ เท่ากัน ตัด ตอนนี้คอมแอร์ยังไม่ทำงานค่ะ อุณหภูมิภายในรถเด้งขึ้นมาอยู่ที่ 15-16 องศาค่ะ ทางถอดคอมแอร์ออกมาเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวถอดชุดคัดแอร์ สภาพคอยคัดตัวเรซินไหม้หมดค่ะ ช่างจัดการความถ่ายน้ำมันคอมค่ะ มีน้ำมันคอมออกมานิดหน่อย ช่างจัดการฉีดล้างความสะอาดคอมแอร์ภายนอกค่ะ หลังจากล้างความสะอาดคอมแอร์ภายนอกนำคอมมาเช็ครั่วค่ะ คอมแอร์ไม่รั่วไม่ซึมเดี๋ยวจัดการประกอบชุดคลัตช์แอร์ใหม่พร้อมกับเติมน้ำมันคอมใหม่ค่ะ
ตัวอย่าง
เซตอะไหล่เก่าและเซตอะไหล่ใหม่ที่จัดลงให้รถมิตซูไทรทันคันนี้ค่ะ ก็จะมีเปลี่ยนชุดคลัตช์แอร์ พอชุดคลัตช์เก่าแอร์ตัดแล้วไม่กลับมาทำงาน นี่ก็จะเป็นตัวชุดคลัตช์ใหม่ที่จะเปลี่ยนให้ค่ะ เปลี่ยนลูกปืนลูกรอกตั้งสายพานให้1ตลับ พร้อมกับถอดคอมแอร์ออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอมเติมน้ำมันคอมให้ใหม่ เปลี่ยนสายพานใหม่ให้1เส้นค่ะนั่นนี่ก็จะเป็นตัวสายพานเก่า นี่ก็จะเป็นตัวสายพานใหม่ เปลี่ยนลูกยางโอลิงข้อต่อที่เราถอดเปลี่ยนอะไหล่จุดที่ถอดเปลี่ยนทางร้านรับประกันกรณีรั่วซึมให้นาน1ปีค่ะ เปลี่ยนไดเออร์ใหม่ให้1ลูก นี่ก็จะเป็นตัวไดเออร์เก่าค่ะ ตัวไดเออร์เก่าตั้งแต่ติดรถก็จะไม่มีตาแก้วดูปริมาณน้ำยาแอร์ และก็มีเปลี่ยนสวิตช์ pressure ใหม่ให้1ตัวค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวไดเออร์ใหม่ที่จะเปลี่ยนให้ค่ะ ก็จะมีตาแก้วดูปริมาณน้ำยาแอร์พร้อมกับสวิตช์ pressure ใหม่ ซึ่งสวิตช์ pressure ตัวใหม่นะคะ ก็จะเป็นระบบ4สายถอดพัดลมฟรีปั๊มออกมาเติมน้ำมันฟรีปั๊มค่ะ ตัวฟรีปั๊มอ่อน ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ที่จัดลงให้รถมิตซูไทรทันคันนี้ค่ะ คอมแอร์รถมิตซูไทรทันช่างจัดการประกอบชุดคลัตช์แอร์ใหม่เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเติมน้ำมันคอมใหม่พร้อมกับ UV เช็ครั่วค่ะ ทางจัดการเป่าฝุ่นความสะอาดแผงแอร์ให้ค่ะ มิตซูไทรทันช่างจัดการประกอบอะไหล่ใหม่ลงรถเรียบร้อยค่ะ ก็จะเป็นทำชุดภายนอก จะมีเปลี่ยนไดเออร์ใหม่ให้1ลูก ตัวไดเออร์ใหม่ที่เปลี่ยนให้ก็จะมีตาแก้วไว้ดูปริมาณน้ำยาแอร์ค่ะ พร้อมกับเปลี่ยนตัวสวิตช์ pressure เป็น4ขา เพื่อที่วันหน้าจะได้มาใส่ตัวพัดลมได้ค่ะ ตัวสายไฟก็เก็บให้เรียบร้อย ใส่ตัวหนอนให้เรียบร้อยค่ะ เปลี่ยนลูกยางโอลิง สายเข้าออกไดเออร์ให้2ตัว ถอดฟรีปั๊มออกมาเติมน้ำมันฟรีปั๊มให้ค่ะ ส่วนของคอมแอร์ถอดคอมออกมา ความถ่ายน้ำมันคอม ล้างความสะอาดคอมแอร์ภายนอก เช็ครั่วไม่รั่ว จัดการเปลี่ยนชุดคลัตช์แอร์ให้ใหม่ พร้อมกับเติมน้ำมันคอมใหม่ค่ะ ประกอบคอมแอร์ลงรถ เปลี่ยนลูกยางโอลิงสายเข้าออกคอมให้2ตัว เปลี่ยนสายพานแอร์ใหม่ให้1เส้นค่ะ เปลี่ยนลูกปืนลูกรอกตั้งสายพานให้1ตลับค่ะ ตอนนี้เข้าสู่ขั้นตอนการแวกอากาศหรือว่าดูดสูญอากาศภายในระบบให้เป็นศูนย์ค่ะรถมิตซูไทรทันเสร็จเรียบร้อยค่ะ คันนี้เลือกเติมน้ำยาแอร์เคลียร์น้ำยาแอร์มาตรฐานญี่ปุ่นค่ะ เติมน้ำยาแอร์เต็มระบบตาแก้วใสค่ะ ค่าด้าน low อยู่ที่ 20 high อยู่ที่ประมาณ 175ถือว่าความร้อนของระบบแอร์ไม่สูงอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติค่ะ คอมแอร์ก็ตัดต่อปกติ คอมทำงาน คอมแอร์ตัดต่อปกติเสียงการทำงานของคอมแอร์เงียบค่ะ กลัวฟรีปั๊มแรงขึ้น เอากล้องมาจ่อแบบนี้เสียงลมกระทบกล้องค่ะ อุณหภูมิภายในรถซ้ายขวาได้อยู่ที่ 6 องศาค่ะ อุณหภูมิรอบๆหน้าห้องเครื่องยนต์อยู่ที่ 32 องศาค่ะ ภายในรถก็ปรับระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่0สปีดพัดลมอยู่ที่ 2 ค่ะ วัดความเย็นออกจากช่องลมซ้ายขวาก็ได้อยู่ที่ 5 ที่ 6 องศาค่ะ แอร์เย็นปกติ รถเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจะได้ถอยรถออกไปจอดอยู่กลางแดด ฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์หน้ารถให้ค่ะ ตอนนี้ถอยรถออกมาจอดกลางแดด พร้อมกับปิดฝากระโปรงรถค่ะ ค่าการทำงานเดินเบาที่ได้ด้าน low อยู่ที่ 20 high อยู่ที่ 175 ก็ถือว่าความร้อนของระบบแอร์ไม่สูงนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ เดี๋ยวเราจะลองเร่งเครื่องค่ะ เร่งเครื่องค่ะ เร่งเครื่องค่ะ ความร้อนก็ขึ้นที่ 175 ค่ะ ก็ถือว่าความร้อนไม่สูงนะคะ เหมือนก่อนซ่อม ถ้าเร่งเครื่องความร้อนจะอยู่ที่ประมาณบ่ายโมงหรือว่า 300 ค่ะ ตอนนี้ฟรีปั๊มแรง ได้เปลี่ยนอะไรตามอายุการใช้งาน ถือว่าระบบกลับมาทำงานได้สมบูรณ์ค่ะ จัดการฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์หน้ารถให้ค่ะ สภาพน้ำที่ไหลออกจากตัวแผงแอร์แผงหม้อน้ำภายนอกก็คือมีแต่เศษฝุ่นเศษดิน ต่างๆที่อุดตันแผงไว้ค่ะ การได้ฉีดล้างแบบนี้ก็จะช่วยให้การระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ร้านอนุรักษ์แอร์เปิด 9 โมงเช้านะครับ ปิด 6 โมงเย็น พักเที่ยง 1 ชั่วโมงนะครับ ร้านปิดประจำปีวันที่ 5 ถึง 9 พฤศจิกา หยุดวันอาทิตย์นะครับ